โตลาวงการหลังทุ่ม 100 ล้านสร้างหมู่บ้านที่ขอนแก่น เปิดอาณาจักรมิน พีชญา รับผิดพลาดไม่กล้าเปิดตัวหลังซุ่มคบพระเอกในวงการโสดและสวยอันนี้มินยอมรับค่ะ แต่รวยมากอันนี้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะ จริงๆธุรกิจสร้างบ้านจัดสรรนี้ ถือเป็นครั้งแรกกับการลงทุนทำธุรกิจที่ใช้ตังขนาดนี้ คืออย่างที่หลายคนรู้ว่าครอบครัวมินทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้ว เราเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำงานมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนกับซึมซับมาเรื่อยๆ พอเราโตขึ้น เราก็เลยอยากที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเป็นของตัวเองบ้าง มินก็เลยลองปรึกษาครอบครัว ว่าเราอยากทำธุรกิจสักอย่างพ่อก็เลยแนะนำให้เราลองทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรดู มันก็เลยออกมาเป็นธุรกิจครั้งนี้ค่ะ แต่มีคุณพ่อเขาก็ยังช่วยดูแลและให้คำแนะนำมินอยู่นะคะ ส่วนงานในวงการบันเทิงก็ยังทำเหมือนเดิม ยังรับงานอยู่เหมือนเดิม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากขายงานด้วย เพราะมินสามารถทำงานในวงการ และทำธุรกิจควบคู่กันไปได้ค่ะ ถ้ารวยเป็นพันล้านขนาดนั้น มินนอนเล่นอยู่บ้านแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแค่ที่ดินอย่างเดียวก็ 100 ล้านขึ้นแล้วค่ะ เป็นธุรกิจเหนื่อยค่ะ แต่ก็สนุกนะคะ เพราะเราได้คิดได้ออกแบบได้ลงไปดูแล ไปควบคุมดูแลงานด้วยตัวเอง ต้องบอกก่อนนะคะว่ามินไม่ได้ทำเล่นๆ ครั้งนี้เราจริงจังมาก ทำทุกอย่างเกือบทุกขั้นตอน หมู่บ้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น บ้านเกิดมินเลยค่ะ ก็คาดหวังค่ะ เพราะเราลงทุนไปเยอะ แต่เอาจริงๆ เราอยากให้ทุกคนชอบ เพราะอย่างที่บอกว่าเราลงไปดูแลเองเกือบทุกขั้นตอน เรียกว่าเลือกวัสดุแต่ละชิ้นด้วยมือตัวเองเลยก็ว่าได้ ยังไงมินก็ฝากธุรกิจครั้งนี้ของมินด้วยนะคะ หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พร้อมกับเล่าย้อนอดีตเรื่องความรักที่ครั้งหนึ่งเธอเผยว่าเคยคบกับหนุ่มในวงการบันเทิง กรรชัยเคยมีแฟนในวงการไหมมิน เคย กรรชัย แต่ไม่ได้บอกออกไป มิน ไม่ บอกไม่ได้ กรรชัยอยู่ช่องเดียวกันไหม เอาตัวอักษร มิน ไม่ได้ไม่ได้เลย มินรู้สึกว่าเป็นความผิดพลาด กรรชัย เขียนชื่อในกระดาษ มินมันเป็นความผิดพลาด เคยคุยกัน ใช่ กรรชัย โคตรแม่นเลย มิน พี่หนุ่มรู้ได้ไง กรรชัยประสบการณ์ เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ เมื่อกี้อยากรู้มาก พอดูสายตามิน ให้เทียบอัตราส่วนหรืออายุอะไรแบบนี้ ต้องเป็นคนนี้เท่านั้น มิน ใช่ เขามาขอ ก็ใช้คำว่าขอเลย คุยกันแป๊บหนึ่ง ไม่ไหว ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันดีกว่า